หลายวันมานี้เนี่ย ผมไม่ได้ ทำคอนเทนต์ ที่มีเนื้อหาหนักๆหลังจากที่ คลิปสุดท้ายที่พูดเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย มันก็เป็นเหมือนการ ปล่อยระเบิดลูกใหญ่นะ เพราะผมคิดว่า ปัญหาในบ้านเมืองเนี่ย มันมีมากพอละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายาม นะ ทำให้คลิปนี้มันไม่หนักเกินไป แล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องสนใจนะว่าคนจะดูมากน้อยแค่ไหน เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมา คุณเห็นไหมว่า นกที่มันบินเนี่ยรวมกันเป็นฝูงเนี่ย แล้วมันกำลังไปกิน รวงข้าวอยู่เนี่ยนะ มันมีจ่าฝูงไหมนะ คุณดูออกไหมว่าตัวไหนคือจ่าฝูง ผม จบสัตววิทยาเชี่ยวชาญเรื่องพฤติกรรมของสัตว์ ผมยังไม่สามารถแยกได้เลยว่าตัวไหนคือจ่าฝูง แต่ทำไมเวลามันบินมันบินไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนกับว่าถูกตั้งโปรแกรมไว้ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่ากระแส โลกนี้เนี่ย มันเป็นไปตามกระแส ไม่ว่าจะเรื่องของการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งธรรมะ ในเรื่องของธรรมะเนี่ย โลกเนี่ย มันคือการไหลลงสู่ที่ต่ำ การใช้ธรรมะ คือการทวนกระแสของทั้งโลก เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเนี่ย ชอบอะไรที่คนส่วนใหญ่เขาชอบกันเป็นกระแส ก็ให้อนุมานได้ว่า สิ่งนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ดี ฉันใดก็ฉันนั้น ช่องนี้จึงมีจุดยืนที่ ชัดเจนมาโดยตลอด คือการไม่สน ว่ากระแสมันจะเป็นยังไง สนเพียงแค่สิ่งที่สื่อสารออกมาเนี่ย ว่ามันให้อะไรนะกับตัวผม และสังคม บางคลิป จะไม่มีการพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว อย่างเช่นคลิป ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะ ท้ายคลิปนี้ คือการเดินเข้าไปในหมอก ไม่มีข้อความบรรยาย แต่เป็นคลิป ที่มีคุณค่ามาก โดยเฉพาะ คนที่มีพื้นฐานธรรมะอยู่แล้วนะ เขาเห็นแล้วเขาก็จะเข้าใจ ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน แต่เป็นคลิปที่ไร้ความหมาย สำหรับบรรดานกเหล่านี้ คุณก็เลือกเอาเองแล้วกันว่าคุณต้องการ เป็นสิ่งที่อยู่ในฝูง หรือออกมาจากฝูง ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยาม การคลุกคลีอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ แต่ต้องการจะชี้ให้เห็นว่า คนที่มีปัญญาเยอะ ไม่เคย อยู่คลุกคลีกัน ปัญญาของเขาเกิดขึ้นจากการที่อยู่คนเดียว หลังจากนั้นเมื่อเขาตรัสรู้แล้วเขารู้แล้วว่าอะไรคืออะไร เขาใช้ความสามารถทางปัญญานั้น ในการอยู่คลุกคลีเป็นหมู่คณะได้ โดยที่ ไม่ได้ไหลไปตามกระแส ในบรรดานกพวกนี้ก็เช่นกัน มันก็คงจะมีบางตัว ที่อยู่รวมกันเป็นฝูงแต่มันฉลาดกว่าตัวอื่น คงจะมีบางตัวที่มันรู้ว่า ถึงแม้จะต้องบินไปในทิศทางเดียวกัน แต่เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่น โดนยิง นะหรือว่าโดนสัตว์นักล่าเข้ามาตะครุบ มันจะบินไปในทิศทางที่ ต่างจากฝูง และมันก็จะรอด